การจัดการเนื้อหาในรายวิชา การจัดการเนื้อหาในรายวิชานี้ สามารถเพิ่มข้อมูลเนื้อหารายละเอียดได้ สอง ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง ให้คลิกเลือกเมนู Course และเลือกที่ My Course ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลรายวิชา ให้คลิกลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้ารายการคอร์สที่ต้องการให้ปรากฏเครื่องหมายถูก จากนั้นคลิกที่ปุ่มการจัดการเนื้อหารายวิชา ช่องทางที่ สอง ที่หน้าจอ My Page ให้ผู้ใช้งานเลือกแท็บ Teacher Course และคลิกเลือกรายการคอร์สที่ต้องการเพิ่มข้อมูลรายละเอียด ระบบจะแสดงหน้าจอรายละเอียดรายวิชา ให้ผู้ใช้งานคลิกที่สัญลักษณ์นี้ เพื่อจัดการเนื้อหารายวิชา จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอการจัดการรายละเอียดคอร์ส พร้อมทั้งแสดงข้อมูลรายละเอียดคอร์ส โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ได้แก่ สร้างสื่อใหม่ หมายเลขหนึ่ง นำเข้าสื่อ หมายเลขสอง และนำเข้าลิงก์ หมายเลขสาม เชิญชมตอนถัดไป การจัดการแผนการจัดการเรียนรู้ ขอบคุณค่ะ